วิ่งเสร็จแล้วตอนนี้ก็เดินค่ะริมทะเลสาบ Choochoed ไม่ได้มาด้านนี้เนาะ ซึ่งสมัยก่อนตรงนี้คนจะเยอะมาก แต่ตอนนี้ด้วยช่วงภาวะโควิด ซึ่งทำให้หลายๆคนเนาะก็ต้องห่างกัน แต่ก็ยังมีหลากหลายคนนะออกมาเดินการทะเลสาบก็สงบเลยทำให้ Choochoed นึกถึงสมัยที่ Choochoed มาอยู่ Geneva ใหม่ๆเมื่อปี 2003 เนาะมันสงบเงียบมาก อันนี้ก็ มันรู้สึกว่ามันเป็นระเบียบอะ เพราะคนเยอะนี่มันทำให้รู้สึกว่าไม่น่าเดินเนาะแต่ด้วยความที่เราชอบของเรา เราก็ไม่ได้แคร์คนละค่ะ Choochoed ก็เดินของ Choochoed ถ่าย ทำวิดีโอเนาะคนที่เขาออกมาเดินมาหย่อนกายหย่อนใจเนาะเขาก็มาหาความงามตามนี้ประภาคารสมัยก่อนนะคะประภาคารสีขาวเนี่ย เขาจะให้คนขึ้นไปหลังมานี่เขาไม่ให้ขึ้นแล้วค่ะปิด เพราะว่า มีคนขึ้นไปแล้วก็ทำสกปรกเนาะไม่รักษาให้เขาซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายค่ะ เราก็จะได้ยิน นกนางนวลนะคะร้องกัน เป็น จังหวะจังหวะบินกันนี่ค่ะตามท้องทะเลเนาะ หงส์เนี่ยไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะตรงนี้จะเห็นนกนางนวลซะมากกว่า ค่ะ คือแหล่งของเขาเลยนะคะเนี่ยถ้ามีขนมมาขนมปังติดมาแล้วโยนนะ ทำให้นึกถึงนกนางนวลที่บางปูเราเนาะแต่ว่านกนางนวลที่นี่ไม่ได้เยอะเหมือนบางปูนะจ๊ะ ทางฝั่งนู้นที่เห็นภูเขาแล้วก็มีหิมะนั่นคือฝั่งของ ฝรั่งเศสเนาะ Choochoed เราเข้ากันไม่ได้แล้วก็ยืนมองตรงนี้ bye bye แล้วก็ส่งจูบให้เขาแล้วกัน เพราะว่า ทางฝรั่งเศสก็เริ่มหนาวไล่มาแล้วค่ะภูเขาเริ่มมีหิมะ จับ ให้เห็นเนาะ ร้านอาหารตามตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ใหญ่มาก คน จะมากินมาดื่ม เพราะว่าตรงนี้จะมีมัสซาจมีซาวน่าให้ แต่ในช่วงนี้ รัฐบาล สั่งปิดกันหลายๆที่นะคะ เพราะฝั่งนู้น ก็จะมี ร้านขายเครื่องดื่ม คนไม่ว่าจะหนาวร้อนสมัยก่อนคนจะตรึมมาก ในช่วงนี้เรารู้เนาะ ทุกอย่างต้องทำตามที่ คำสั่งมาตรการป้องกันของรัฐบาล ซึ่งก็จะทำให้เห็นความสงบ ของทะเลสาบ Geneva นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ก็จะเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองบ้าง หรือคนที่อยู่ใกล้เคียง กับ Geneva เข้ามา เที่ยวกันเนาะ แล้วก็ ใช้ในการเดินทางก็ว่ากันไป ในความสุขของแต่ละวันเพราะช่วงชีวิตเนาะ เราไม่สามารถที่ กักตัวอยู่ในบ้านได้ ทั้งอาทิตย์ แม้แต่ตัว Choochoed เองอยู่ที่นี่เนาะ Choochoed ก็จะต้อง ออกมาหาอากาศออกมาหาความหนาวมาสัมผัส บรรยากาศของธรรมชาติเนาะเนี่ย Choochoed ก็ชอบของ Choochoed แบบนี้ ซึ่ง มันทำให้ Choochoed มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เรา ต้องเสริมสร้างตัวเองเนาะ เห็นไหมคะแม้แต่เป็ดน้ำฝูงใหญ่ๆมันก็ต้องออกมาหาอาหาร ออกมาเยี่ยมเพื่อนฝูงมัน ซึ่ง แต่ละตัวเนาะ มันก็สวย มันก็สวยละตัวผู้มีตัวเมียอยู่ตัวเดียวสีน้ำตาล เห็นไหมคะวงกว้าง อ๋อมีตัวเมียอยู่สองตัวมันก็ตีวงกว้าง
Quando
<laughs> แย่งตัวเมียกันค่ะนี่คือเสน่ห์ตามท้องน้ำที่ Choochoed เห็นเนาะ Choochoed ชอบแบบนี้ด้วยเลยมีความรู้สึกว่า เอาหน้า น้ำใสมาก เนาะ ซึ่งมันต่างกว่า ตอนที่ คนยังเที่ยวกันเยอะแยะกิจการอาหารหรือว่านักท่องเที่ยวเยอะเนาะน้ำก็จะเห็นถุงพลาสติกนี่นะคะลอยกันเหวินเวอร์ในน้ำแต่ มันเหมือนกับว่า มันทำการคลีนให้ธรรมชาติเนาะโควิดมาทำความสะอาดให้ธรรมชาติเราก็จะรู้สึกว่าน้ำมันใสสะอาดน่าไปเดินไปเหยียบ น่าไปเดินไปเหยียบมากเลยเนี่ย โอ้นี่แหละค่ะ Choochoed ก็เดินต่อของ Choochoed นะวิ่งเสร็จละ แต่ต้องใส่ค่ะต้องใส่หน้ากากเพราะว่าคนเดินคนวิ่งกันอยู่บางที Choochoed เดินสวนกับเขาอย่างเงี้ยเขาวิ่งเนาะ Choochoed วิ่งเราก็ต้อง แยกตัวกันแยกตัวเนาะถ้าเข้ามาตรง Choochoed ก็ต้องแยกออกไป ไม่ให้แบบว่าใกล้ชิดกันมากเพราะว่า เราระมัดระวังไว้ก่อนค่ะเขาไม่ ระมัดระวังแต่เราต้องระมัดระวัง Choochoed เดินหาทางออกไปทางถนนใหญ่เพราะจะต้องไปซื้อของ แล้วก็กลับบ้านนะคะวันนี้ก็คือ เรียบๆง่ายๆของ Choochoed เนาะทางฝั่ง Geneva เราก็ใช้ชีวิตกัน ให้มันมีประโยชน์ให้มันมีความหวัง ให้มันมีการรื่นเริงเนาะเรา สามารถ entertain ตัวเองได้ เราก็ใช้ตัวเราเองนี่ค่ะ ให้ความสุขคนก็กิ๊บกราบกิ๊บกราบกัน มันก็โอเคอยู่ค่ะมันไม่ถึงกับว่า ชีวิตนี่ so sad กันเนาะไม่ต้องดราม่าเพราะชีวิตนี้ ยังต้องเจออะไรกันอีกเยอะแยะร้านอาหารปิดกันเยอะลูกค้า สามารถสั่งทาง พวกเว็บไซต์ ubereats.ch เนาะ เขาสามารถสั่ง กลับไปกินที่บ้านกันได้ทุกอย่างปิดหมดค่ะ ร้านอาหาร แหล่งต่างๆเนาะ ร้านขายยาเปิด ซูเปอร์เปิดนะคะ ซึ่ง Choochoed จะเข้าไป Denner ข้างหลังนู่นนะคะ ป้ายสีแดง Denner ว่า มีอะไร ให้ Choochoed ซื้อบ้างรู้สึกเพราะว่า Choochoed ต้องการของ ซื้อไปเก็บตุนไว้เนาะ โอเค เอาคนเยอะ ไม่เข้าดีกว่าค่ะ Choochoed ไป Lidl ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายที่ Choochoed อยากจะไปซื้อผลไม้ด้วยอาจจะไม่ทันแต่ไม่เป็นไร เงียบค่ะเดินกัน ไม่ต้องวิ่งละเพราะว่ามันเต็ม limit ละ1 ชั่วโมงการวิ่งของ Choochoed เนาะ เราก็จะเดิน ผ่านสิ่งก่อสร้างต่างๆ <laughs> นี่เดี๋ยวค่ะ มัน ไปไหนไกลบ้านได้เท่านี้จริงๆเนาะ โอเคเดินเร็วหน่อย ก็มีเคบับร้านนี้เปิดอยู่เคบับร้านนี้เปิดนานแล้ว ของเขาอร่อยอยู่ค่ะ ซึ่ง Choochoed เองเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบเคบับเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ พอมันหิวจริงๆสมัยที่เรียนหนังสือก็จะมาแวะร้านนี้แหละค่ะ กินเคบับ มองซ้ายมองขวากันค่ะจะไปทางไหนดี โอเค เพราะว่า เดินตรงนี้ช่วยๆต้องระวังรถ เพราะรถมันวิ่ง แยกไปแยกมา แยกเข้าวิ่งออกเนาะมันต้องระวัง โอเคเนาะ เดี๋ยวช่วยๆเข้าร้านแป๊บหนึ่งค่ะ